อ่าสวัสดีครับมาครับอาหารรอบดึกนะครับ ไม่ดึกหรอกก็ช่วงสองสามทุ่ม ผัดมาม่าขี้เมาใส่ดักแด้มีขนมปังแล้วก็ฝรั่งนะครับ ก็ มาลองดูว่าเข้ากันหรือเปล่านะครับมาม่ากับดักแด้นะครับ โห ลงแห้งหมดละ นะครับ มัวแต่คุยโทรศัพท์กับ น้องชาย โทรมาปรึกษาหารือนะครับตามสไตล์ ผู้สอนกีฬาฟุตบอลนะครับ ได้อยู่นะดักแด้ มาม่า ฮะ ไม่ได้ออกไปไหนมีอะไรก็ กินกินกันไป นะครับ ยังไงว่า กินตามอายุไขของในตู้เย็นนะครับ อันไหนจะ หมดอายุก่อนนะครับอันนี้ก็จะพรุ่งนี้ ก็ต้องรีบทาน นะครับยุคนี้ ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด เจ็บเจ็บหวยกันอะ จับเลี้ยงจับใจ ห้างจนเส้นติดกัน ก็ใส่ พริกหยวกนะครับ แครอทไปด้วย เน้นเต็มคำ อืมนัว แซ่บหลายแซ่บอีหลี แซ่บกระดอกกระเดี่ยนะครับ หนักเครื่องสักคำสิหนักเครื่อง ไม่หนักเส้นนะ อะไรก็ไม่ถูกใจเท่ารสชาติรสฝีมือตัวเองนะครับ บางวันก็ ทอดไก่กรอบ ไก่ทอดน้ำปลาโรยมาม่าบ้างโรยข้าวบ้าง นะครับ ส่วนวันนี้ก็นึก ทอดดักแด้ นะครับ ดักแด้ ลองเอามาใส่ดู ว่าจะไปด้วยกันได้ไหมก็เหมือนเนื้อโปรตีนชนิดนึงโปรตีนเนี่ยเน้นๆเนี่ย นะครับ กลมกล่อม ก็มีฝรั่งตบท้าย แก้เผ็ดก็ได้นะครับเอาไว้ล้างปาก อืม วิธี โค้ชประจำหอ โค้ชผู้ดูแลเด็ก โค้ชผู้ฝึกสอนโค้ชผู้ เป็นทุกอย่าง ในตัวคนเดียว นะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องโค้ชบอลบนสีฟรีสไตล์ก็ มาดูกันว่าคลิปหน้าหรือว่า ช็อตเบต้าหน้าจะทำอาหารอะไรให้ให้ดูนะครับ หลากหลายนะครับแล้วแต่ความคิด แล้วแต่หากการทำสมกับชื่อว่าฟรีสไตล์นะครับแล้ววันนี้ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ Subscribe นะครับ